สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กับNISSAN X-TRAIL นะครับ เข้ามาเปลี่ยน หม้อน้ำนะครับที่อุดตันนะครับ นี่นะครับคือหม้อน้ำเก่านะครับ ตอนนี้หัวหน้าช่างแมนกำลังทำการประกอบอยู่นะครับ นี่นะฮะ ครับนี่หม้อน้ำใหม่นะครับ ตาจะถี่ขึ้นนะครับ ให้ความระบายความร้อนได้ดีนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ จะระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับสำหรับรถNISSAN X-TRAIL ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ที่เกิดหม้อน้ำตันนะครับ แล้วก็ heat นะครับ นะเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับที่มีรถแล้วก็ เครื่องร้อนความร้อนขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ ตอนนี้หัวหน้าช่างแมนกำลังทำการประกอบนะครับ กับNISSAN X-TRAIL ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแอร์ความร้อนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับขอให้คำแนะนำนะครับนี่คือการประกอบนะครับบางคนก็คิดว่า เอ๊ะมันเป็นสาเหตุใด นู่นนี่นั่น ถ้าเราไม่ถอดเราไม่รื้อนะครับ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ ว่าหม้อน้ำเรา อุดตันไหมนะครับ เรามีการทดลองดูนะครับ มีการอัดน้ำนะครับ นะครับ หลังจากที่คุณเอกนะครับ ได้รถคันนี้นะครับ เข้ามาติดฟิล์มอีกาซูเปอร์นาโนเซรามิกไปแล้วนะครับ ก็ มาทำระบบไฟนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับนะใส่หน้าจอไพโอเนียนะครับ นะมาวันนี้นะครับ คุณเอกนะครับหม้อน้ำเกิดมีปัญหาเราก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามในช่องถาวรในช่อง TikTok ด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ร้อนเลย เดือดปั๊บปั๊บปั๊บเลยไปรถกู ความร้อนขึ้นวาล์วน้ำแม่งเจ๊ง ดูดิน่าดับเครื่องยนต์นะ เครื่องร้อนเอาไงต่อเนี่ยกู แม่งเอ้ย